ไมีส่วนเกี่ย,ยวข้องกันนะครับออไม่มีส่วนเกีของนะับแมสกี้สินังลองแมสกอะไรแพสกขึ้นสู่ฟ้าอย่างสวยงามเดียรเป็นเดียร์ตรงเป็นตรง ก้ามครับตอนนี้บักไปกับขึ้นอ้ามหานเครื่องกับอ้ามตงกลองกับอ้ามขอสัญญาณต้องไฟส